เขามีน้องเขาไม่รักเด้อ
สวัสดีนะทุกท่าน เราก็จะพาหมานะทุกท่าน ไป หลง จีจี้ เดี๋ยวกุญแจรถก่อน ไปเปล่า เฮ้ย หมาอยากไปด้วย ไป ขึ้นรถ ไม่ขึ้นเหรอ อยากวิ่งเหรอ อ่ะ วิ่งก็วิ่งไป มาเร็วจี้ มาเร็วๆ ไป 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 เร็วๆ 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 วิ่ง ข่าวดีนะทุกท่าน โน่นแม่ก็กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปส่องดูก่อน เอา มีอิดจะเสียเหรอ
เอาให้หน่อย
นี่
แย่งก็ต้องบอกเอาตีจะนำตัวเราจะมองมะม่วงพี่เอิร์ธให้
แม่ก็กำลังทอดปลาอยู่ทุกท่าน นี่
จังอะ บ่เอาฮะ บ่เอาเสีย กุมมาแล้วก็ขอกุมลุง ก็ต้องแย่งสวิงก็ตี
พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำมันลดนะทุกท่าน เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวมันสุกนะทุกท่าน ข้าวในทุ่งนามันสุก แล้วทีนี้เขาก็ทำการปล่อยน้ำในทุ่งนาออก ไป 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 อย่าหาเรื่องกัน ไป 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 มาเร็ว วิ่งเร็ว เดี๋ยวแวะเอาที่ตักก่อนนะท่าน แม่บอกว่า ไอ้ที่ตักปลาเนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ทุกท่านดู ข้าวในนาเนี่ยมันสุก ข้าวมันสุกปุ๊บเขาก็เลยปล่อยน้ำออก เพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยน้ำออกเนี่ย ข้าวมันจะไม่สุกนะ ถ้ามันใกล้สุกนะให้ปล่อยออกนะ นี่ต้นงิ้วนะทุกท่าน ใครอยากปีนนะฮะ ก็มาปีนได้ที่บ้านผมมีอยู่ นี่ มันเป็นปลาที่อยู่ในทุ่งนา พอเขาปล่อยน้ำออก มันก็ออกตามน้ำนะท่าน มันก็ไหลออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปเก็บเอา ของพี่บ่าวยิ่งได้เยอะเลยพี่บ่าวเนี่ย ของพี่บ่าวเนี่ยปลาซิว ปลาซิวได้เยอะ แต่ของผมเนี่ยเป็นลูกปลาช่อนนะทุกท่าน เป็นลูกปลาช่อน เมื่อวานแม่ได้ประมาณคุถังหนึ่งอะ ประมาณสัก 5-6 กิโลนะฮะ ได้เยอะมากเลย ปลาช่อนเนี่ย มันเป็นลูกปลาช่อนนะพี่น้อง แล้วก็เมื่อคืนหลานคนโตเนี่ย ไปหว่านแหได้ปลาเยอะเลย ไปหว่านแหเอาตอนกลางคืน ได้ปลาเยอะเลย แม่แบ่งให้เมื่อเช้า นะ เฮ้ย แมงดา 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 อู้ เจอแมงดา อุ้ย หมาน หมาน เจอแมงดาทุกท่าน โอ้ย ได้แมงดา นี่ แมงดาพี่น้องเอ้ย อุ้ย หมาน หมาน ได้แมงดา แล้วก็ได้แมลงอะไรต่างๆ อันนี้ผมซื้อมาใส่นะทุกท่าน ผมซื้อมาใส่ดักนกนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้นก มันได้แมงดา ได้แมงดามาตัวหนึ่ง เอาไปทำป่น ได้แมงดา ได้แมงดา หมานเลย เช้านี้ แมงดาตัวหนึ่งแพงนะ ตัวละ 20 บาทนะ แถวบ้านผมนะ แพงไหนละถุงเรา ได้แมงดามาตัวหนึ่งนะทุกท่าน บ้านผมมีแมงดานะทุกท่าน ไป ไอ้หลงไป ไปเร็วๆ วิ่ง โอ้โห เหมือนจะปวดอึนะทุกท่าน ไม่รู้พ่อเอาไปหรือยังในปลาเนี่ย นี่จะเสียเหรอ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ก่อน โชว์ FC ก่อน เดี๋ยวโชว์ FC น้ำกระเพื่อมใหญ่เลย ดู นี่ทุกท่าน ดูน้ำกระเพื่อมนะ ปลานะทุกท่าน โน่น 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 เออ ปลา ดูโน่นเพียบเลย โอ้ ดูสิ ดูสิ ดูปลา นะทุกท่าน น้ำกระเพื่อมนะ เขาปล่อยน้ำออกนะพี่น้องเอ้ย นะ เขาปล่อยน้ำออกตรงนี้ ปล่อยน้ำลงลำห้วยใหญ่ <coughs> นี่เขาปล่อยจากแปลงนาแปลงนี้ เดี๋ยวดูก่อน พา FC ดูก่อน พ่อก็เอาอาหารให้ไก่นะทุกท่าน นี่ทุกท่านเขาปล่อย พ่อปล่อยน้ำจากตรงนี้แหละนะ ปล่อยเข้าไปในนี้นะฮะทุกท่าน นี่น้ำจากทุ่งนานะพี่น้อง มีรอยกบรอยเขียดหรือเปล่า มีรอยกบด้วย แสดงว่ากบมาแล้วนี่ตอนคืนนี่ ใส่ตุ้มกบได้นะนี่ เออ เฮ้ย น่าสนใจ เฮ้ย ใส่ตุ้มกบ น่าสน เอาตุ้มกบมาใส่เนาะ เออ เฮ้ย น่าสน เฮ้ย เดี๋ยวเช็คดูก่อน ทุกท่าน มีรอยกบหรือเปล่า มันมีอยู่นะนี่ มีรอยกบอยู่นะทุกท่าน เอาตุ้มกบมาใส่ นี่ปล่อยน้ำออกจากแปลงตรงนี้นะทุกท่าน เช็คดูก่อน มีรอยอะไรบ้าง เอาตุ้มกบมาใส่นะพี่น้อง นี่ เริ่มทยอยปล่อยน้ำออกนะ เพราะว่าข้าวมันสุกแล้วพี่น้อง ข้าวสุกดูยังไง ข้าวสุกเราดูจากใบ ถ้าข้าวมันยังไม่สุกใบมันจะอยู่แบบนี้ เขียวๆ แบบนี้ อันนี้คือข้าวต้นที่ยังไม่ค่อยสุก แต่ถ้าต้นสุกดูยังไง โน่น ต้นไหนที่มันสุก มันจะเหี่ยวนะทุกท่านเห็นไหม มันจะเหี่ยวนะ มันจะเหี่ยวนะครับ ใบมันเริ่มเหี่ยว สังเกตดูใบมันเริ่มเหี่ยว ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำออกจากแปลงนา อุปสรรคก็คือ ข้าวมันจะสุกช้า ถ้ามันออกรวงแบบนี้แล้ว ให้เริ่มปล่อยน้ำออก แล้วข้าวมันก็จะสุกเร็วขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำออกเนี่ย มันก็สุกช้านะ แล้วก็ถ้าเราไม่ปล่อยน้ำออกเนี่ย น้ำขังเต็มเนี่ย เวลารถเกี่ยวข้าวมาเขาไม่ค่อยอยากลง เพราะว่ามันจะทำให้รถเขาติดหล่มนะ โอเคเนาะ นี่นะ ปลาเพียบเลยทุกท่าน โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ